มันบ่แม่นแล้วก็ เป็นเขาให้ไล่ออกจากงานแล้วไปหาดูหม้อหลายแก้แนวนั้นแนวนี้หลาย เฮ็ดงานก็ได้มือละ พันหนึ่งเนาะบัด ดูหม้อได้มือละสี่พันห้าพันมือละหกพันเจ็ดพันก็
โอ
นี่ละ
้ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านหมอหวังตาทิพย์นะครับจะมาขอแนวทางคุณพ่อกันนะครับเนาะกับงวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมสำหรับแนวทางพ่อหมอนะครับผมโอ้ยเสียดายนะครับออกออกช่องที่ไหลหลุดตลอดเลยนะครับสำหรับพ่อหมอนี่นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อหมอกันครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับเอาดี
เอาพ่ออันมื้อนี้
ครับผม น้ำมา
น้ำ เอฟซี
เอออ่ะอ่ะเอออืมอ่ะอ่ะดีดีอ่ะ
ฝากมาให้พ่อ ค่ะ
เออ
น้ำใส
ได้ล่ะ
อืม
สะอาดอืม
อ๋อคือบ่กด
อ่ะ
พ่อได้น้ำ
บังหน้าบังหลัง
รับแขกเนาะพ่อเนาะแขกคนมาหลาย
อืมอืม อืม
วันแก้เอ่อวันอังคารเหรอครับพ่อ
วันอังคารวันอังคาร้
โอ คนถึงจะมาหลายนะพ่อเนาะ
อืมก็ดีมากหลายวันอังคาร
โอ้สมัยก่อนนี้ต้องใส่ชุดเกราะเลยนะพ่อเนาะ
อืมอืมอืม
อ่าเป็นจังไดเนาะอันงวดที่แล้วนี่
ว่าที่แล้วผู้เขาเจ้าซื้อเป็นผู้เขาเจ้าก็ได้
ซื้อเป็นแนวใดพ่อ
อืมมันก็ เขาเจ้าก็ซื้อรัดหน้ารัดหลังหกประตูนี่เขาเจ้าก็ได้แล้วมันนี่เนาะ
อืมพ่อให้ตัวใดฮะงวดที่แล้ว
อืม ว่ามันก็จำไปงวดที่แล้วมันเอียงว่ะ อืม
<laughs>
เว้าแล้วมันแล้วแล้วเด้
อืม
จ้ะ
บอกไปแต่ลืมไปเห็นบ่พอ
เว้าแล้วลืม
อืม
คือวันอังคารนี่เขาสิมาเสียเคราะห์บ่พ่อ
มาเสียข้อมาแจ้งแก่
เป็นหยังจังเสียเคราะห์
เอาซุ่ม บ่ดีเป็นมีแตะเลียงตะล่าวุ่นวี่วุ่นวายเขาเจ้าก็มาเสียเคราะห์
อืม
เคราะห์ใหญ่เคราะห์หลวงถ้าผู้ใดบ่เสียเอาไปมาจะ มีเลียงมีเล่ามากก็เรื่องเสียก็ถึงล่มถึงตายเคราะห์ใหญ่เคราะห์หลวงนั่น
อื
อ่า
ม
โอ้เพิ่นมาเบิ่งดวงซะก่อนบ่
ผู้ใดซุ่มเอ่อ เบิ่งดวง
อืมพ่อ
ลางเสียเขาเจ้าก็ไปเบิ่งทางอื่นแต่เป็นทางอื่นเขาเจ้าบ่มีวางแก้เขาเจ้าก็มาแก้พี่
โอ
อืม้เป็น
แต่ว่าพ่อก็เบิ่งเป็น
อืมก็เบิ่งเป็นอืม
เบิ่งนำพ่อก็ได้แล้วเลยเที่ยเดียว
เออเบิ่งพี่ก็ได้เออ บางคนก็ปวดหัวเออจนปวดหัวจนไปแต่งแก้แต่งหยังร่างหูแดงจนถึง
เร็ว
เออ
เลือดตกอย่างออกมันจังเศร้าอืมเลือดบ่ออกมันบ่เศร้าอืม
อืม อืม
ถ้ามันสึกเส้นเลือดใหญ่มันก็ตายก็ได้เลือดออกนั่น
ว่า ว่าจังซั่นน่ะพ่อ
อ่า อ่านั่นแหละ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ
ก็จึงว่าแต่งร่างหูแดง
เออ
จนสิแต่งสมาก็แต่งหมดทุกอย่างก็เสียข้อหลวงข้อโตในครอบครัวเล็บตีนเล็บมือเส้นผมเสียนเฮี้ยนเสียนซ่านเอามาใส่ อืม เล็บตีนเล็บมือเสียผ้ามาสวดเป่าน้ำมนต์ซิดน้ำมนต์ซะแล้วก็ แกงแก่แกงให้มันก็ซิดน้ำมนต์ให้มันก็ผูกแขน สวดให้แล้วก็มันก็ดีขึ้น หนักสิกลายเป็นเบาจังซี่นะ
คนที่มานี่คือส่วน มีส่วนมาเอาเลขก็มีส่วนมาแก้ก็มี
ผู้เมาเลขผู้เมาเลขก็มี
มาเบิ่งดวงก็มี
อืม
เฮ็ดหยังได้แน่นี่ค่ะพ่อ
อืม
ตั้งศาลตั้งหยังบ่
ตั้งศาลก็ตั้งถึงผู้มาเอาก็ตั้งก็ไปตั้งให้เขาเจ้าแถวสังแป้นก็แม่นเหมือนมาตั้งให้เขาเจ้า
อื
ตั้งศาล
ม คันสิมาหาพ่อเฮานี่
เออมาก็มา
บ้านหยังพ่ออยู่บ้านหยังนี่
ฮะ อยู่ บ้านเขามิน บ้านเขามินบ้านเขามิน
อืมถามหาว่าอันหมอหวังอยู่ไสว่าสิ
นะบ้านเขามินเออหมอหวังอยู่ไส
อืม
หมอหวังหรือหมอตันพ่อสองชื่อเลย
เออ
หมอตัน
ธรรมดาน้ำบ้านเขาเอิ้นหมอตันนั่นแหละ
หมอตัน
อืม
อ๋อว่าหมอตัน
ถ้าหมออยู่ในกรุงเทพเนี่ยเขาเอิ้นหมอหวัง
โอ
อืม
หมอหวัง
โอ้ตอนอยู่ในกรุงเทพนี่เขาเป็นชื่อหมอหวัง
้
อ๋อแต่ก่อนพ่ออยู่กรุงเทพเหรอครับผม
หมอหวัง หมอหวังฟันธงอยู่กรุงเทพนั่น
โอ
อื้ ม บัดนี้ตอนนี้ก็คือแถวบ้านเอิ้นหมอตัน
เป็นหมอตัน
โอ้เป็นหมอตันพี่น้อง
แสดงว่าแม่นนะครับสมัยอยู่กรุงเทพเนาะ
เออ ยังมันไม่แม่นแล้วก็ เป็นเขาให้ไล่ออกจากงานแล้วไปหาดูหม้ออะไรแก้แนวนั้นแนวนี้อะไร
<laughs> เออ
เฮ็ดงานก็ได้มือละ พันหนึ่งเนาะไป ดูหม้อได้มือละสี่พันห้าพันมือละหกพันเจ็ดพันก็
โอ
นี่ละไ
้
อืม
ปหาดูหม้อน่ะหลายต่อหลายเขาก็ไล่ออกจากงานตัวบ้าน
ดูว่าคิวหลาย
<laughs>
บ่เฮ็ดฮอดงานว่าติ
ว่าล่าสองมือเสาร์อาทิตย์แล้วเที่ยเป็นฮอดสี่มือบนเนาะ
เออ
จ้า
เออ
เขาก็เลยไล่ออกกันตัว
อ
เออื
ม
เป็นผู้คุมงาน จึกอยู่ในกรุงเทพนี่แถวเมืองทองสี่สองสี่สามได้เฮ็ดมาทุกหลังเนี่ย
บัดนี้ บัดนี้ พ่อได้ตัวใดงวดนี้ฝันบ่
งวดนี้เลขมาน่ะเลขเลขล่างมันมาก มันมาก เก้าสาม
เอามาแต่ไสพ่อ
ก็ฝันน้ำแน่นี่นี่แน่กับฝันแน่นี่ล่ะฝันเป็นซุ้มเก่าๆซุ้มมูนี่ล่ะ อืมเป็นซุ้มเก่าคนเก่าซุ้มเก่าๆอืมเป็นเลขบน เลขบนมันสิมาเจ็ด สองหก เลขบนเจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
อืม
เอ้าตัวเจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
ตัดลิ้นเอาเนาะสองตัวเจ็ดสองก็ออกไปเลยเด้
เออสองเอาสองตัวสามตัวตัดเอา เขาแล้วแต่ดวงไผดวงมัน
โอ้เลขเลขล่างตัวใดก่อน
ค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามหกสามได้บ่ หันหัวไปนำ
หก สาม
เอ้า
หกสามคงสิบ่ได้ถ้ามันเป็น
ยกให้แล้ว
ถ้ามันเป็นถ้าเป็นหกสามเนี่ยมันก็หันเอาก็ได้
โอ้หันเอาเนาะพ่อเนาะ
หกกับเก้าก็ได้อืม
ครับ
อืมเอาหันเอาก็ได้เอาหัวมันลง
อืม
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 ก็เป็นหกได้เป็นเก้าได้
อืม
นั่นแหละ
แล้วแต่เฮาสิหัน
เดี๋ยวต้องหันเอา
ตามนี้
เป็นผู้เขานักเล่นเขาจะมานักเล่นเขาก็เล่นไปหมดมันก็เขาของเขาเจ้าได้ล่ะ
สองเก้าเนี่ยเจ็ดสองเก้าด้วย
งวดมันเขาเจ้ากับเขาทั้งยื่นเขาเจ้ากับเขา
อืม
ผู้ใดเขาเจ้าก็ได้
อืม
อ่าบ่หลายตัว
แถวบ้านอะไรเนี่ยเขาเจ้าก็ยังได้เนี่ยงวดมันก็เขาเจ้าทั้งบ้านไอ้ ไอ้เอียงไอ้ กิ่งประจักษ์เขาเจ้าก็ได้เขาเจ้าได้อยู่
โอ้
มื้อนั้นคนมาหลายเนาะมื้ออั่นแอดมินมา
งวดว่างั้น อืม อืมหลายมาหลาย
มาหลายบัด
งวดก่อน
คือผู้ใดจะมาเบิ่งดวง
ทั้งน้องบัวลำพูทั้งน้องบัวลำพูทั้ง ผู้ละทั้งไอ้น้ำสม
อืมค่าครูเท่าใดพ่อค่าเบิ่งดวงนี่
น้ำงัว ค่าคู่แล้วกับปกติมันก็ เขาเจ้าก็ใส่เก้าสิบเก้าใส่ร้อยนี่ละอืมแล้วแต่
อืม
ดวงของคนแล้วแต่บารมี
อืม
บางคนก็ให้ห้าสิบหกสิบก็แล้วแต่เขาก็ว่าเอาบ่ได้นะ
บ่ได้
อืม
แล้วเขาเจ้าสิใส่เออ
ว่า แล้วแต่ศรัทธาว่าซั่นบ่
แล้วแต่ศรัทธา อืม
อืมเพิ่นบ่ว่าเนาะค่ะค่าครู
ปกติมันก็เก้าสิบเก้าคนละเฮาบ่ปากกันนี่ลางคนก็ผู้บ่มีก็บ่มี
ครับ
อืม
เขาเจ้าตกทุกข์ได้ยากหาที่เพิ่งก็จะได้เบิ่งให้เขาเจ้าไปเฮาก็ว่าเอาบ่ได้นะ
โอ
อื
้
แล้วแต่เขาเจ้าสิใส่เออผู้บ่มีก็บ่มี
มผู้บ่มีก็บ่มีเด้เนาะเขาก็ ให้ซาวบาทจั่งซี้บ่
อืมอืมเก้าบาทจังซี่ก็มีเฮาก็บ่ปาก
อืม
อืม
ผู้บ่มีก็บ่มีอืมอืมอืม
คือ เบิ่งดวงนี่บ่ได้ฮ้องค่าครู
บ่ได้ฮ้องค่าครู
มีบ่ค่ะมาเบิ่งฟรีมีบ่
ฮะ อืม นั่นล่ะ แม่ ซุมหนึ่งมาเบิ่งฟรีบ่มีเงินก็มีอยู่แต่ว่าเขาเขาเจ้าก็เอา เขาเจ้ากัน เที่ยวรุ่นเขาเจ้ามาส่งเอามาให้คือเก่านั่นล่ะว่าบ่มีเงินก็ตั้งเบิ่งให้เขาเจ้า
โอ้ อืม
อืม
ดอกไม้มากก็เบิ่งแล้วเขาเจ้าก็ อันนี้ไปเขาเจ้าเที่ยวรุ่นก็ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เขาเจ้ามาให้คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าเอาเออ
เขาเจ้าดีขึ้น
ครับ
อืม
แล้วเขาเจ้าจำเป็นเขาเจ้าบ่ได้ถือเงินมานำก็จำเป็นก็ต้องได้เบิ่งให้เขาเจ้า
ครับ
ค่ะ
อืม
เบิ่ง
ลืม
อืม
ลืมถือมา
ลืมถือมาก็มีบางคน
เบิ่งดวงแม่น
อืมนั่นแหละ
นะคะ บอกเลขก็แม่น
อืมอืมอันนี้จักแม่นบ่แม่นเฮาบ่จักวิทยาผู้อื่นว่าแม่น เฮาก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ
งวดนี้ตัวใดก็ค่ะ
อืม งวดนี้เลขมา เก้าสามเลขล่าง เลขบนเจ็ดสองหก
อืมฝัน
ฝันแน่ฝันแน่ก็มี ก็คิดมากก็เป็นนี่แน่ก็ฝันเห็นซุ้มเก่าซุ้มนี่ละซุ้มเก่าๆนี่ละพอที่นี่
อืม
ว่าซุ้มเก่าๆมันเคยมาตัวเก่าเลขดวงก็ได้ อืม อืมประจำนั่นฝันเห็นซุ้มเก่า
เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
อืม
รอเคาะต่อดวง
ครับ
เออ
ชะตาหรือว่าสิดูดวงมาได้เนาะค่ะ
เออ มาได้
เพิ่นเอิ้นหมอตั๋นเนาะค่ะแถว
เอิ้นหมอเขาก็สิมาเขาเจ้ามาเขาก็เมาเลขที่นี่เมาเลขมาดูดวงกันนี่
ก็เป็นแนวทางของ หมอหวังนะครับ หรือว่าหมอตันเรานะครับ เอฟ ซีครับผม
มาเอาเลขก็มี
ตัวเลขก็มีเจ็ด
มาเอาเลขก็มี
สอง หก เก้าสาม
ตั้งแต่เจ้าเขาเจ้าก็เบิ่งเลขแก้วมันก็ได้มันก็ถือ
หกสามเจ็ดสองเก้า นะครับเอฟ ซีแคปหน้าจอไว้นะฮะ
มา
เจ้ามาเอา
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเพื่อจะได้แนวเสาะหาแนวทางใหม่ๆ
อืม ผู้อยู่กับมาเสี่ยงหินซื้อก็ได้ เสี่ยงหินก็ เรื่องเที่ยก็มีเลขความสินะ
มาฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
มีเลขความเสี่ยงหินเขาเจ้าก็
นะครับผม
เห็นเลขในหินในหยังความเขาเจ้าก็ซื้อก็ถือ
แนวทางนะครับเจ็ดสองหกเก้าสาม
มาส่องเอา
นะครับหกสาม
มาซองเอา
นะครับ เจ็ด สอง หก นะครับ
นี่ไปส่องเห็นบ่
ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ
เจ็ดมาแห้งวันนี้ก็ได้
สวัสดีครับ
มาแห้ง
เจ็ดมาแห้ง